ฮัลโหลก็ต้องขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับเราคนเดิมเก่ง GK Channel ในวันที่ 24 ที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของต้นเรือหรือว่าโฮเซบาเดน ซึ่งสิ่งที่เก่งจะมาเล่าก็คือเอกสารวันเกิดของโฮเซซึ่งมีความต่อเนื่องจาก quest ไม่ใช่ quest สิเป็นจดหมายฉบับที่ 3 ของน้ำหอมอะตัวทดลองหมายเลข 502 ใช่ไหม แต่โฮเซเป็นตัวทดลองหมายเลข 503 ซึ่งในส่วนเนี้ย ถ้าใครที่ดูคลิปแรกมาแล้วก็คือน้ำหอม tag team กับโฮเซ่ ในคลิปนั้นเราก็จะเห็นแค่ฝั่งของน้ำหอมทีเนี้ยแล้วก็จะมาเห็นฝั่งของต้นเรือบ้างว่าเขาเป็นอยู่ยังไงในการทดลอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไปเลย งงๆหน่อยนะการเปิดคลิปในวันนี้ ตัวทดลองหมายเลข 503 ชื่อสกุลโฮเซบาเดน เครื่องหมายทดสอบ 1. วิชาอำพรางตัว 2. ถนัดเสี่ยงโชค 3. ตัดสินเอง ทิศทางการทดสอบ ผู้ไถ่บาปที่ไถ่บาปให้ตัวเอง ผลการทดสอบ 1. การประเมินโดยรวม เมื่ออคติในการรับรู้ของตัวเองคุกคามการเอาชีวิตรอด เพื่อจุดประสงค์ในการป้องกันตัวเอง ผู้ทดลองใช้วิธีแก้ปัญหาที่ตนเองคิดขึ้นจากความสมดุล และทำให้ตัวเองเชื่อมั่นไม่ว่าจะจริงหรือไม่ 2. รายละเอียดขั้นตอน 503 เคยเรียนรู้วิธีสะกดจิต สิ่งนี้ทำให้เขาได้เปรียบในช่วงเริ่มต้นของการทดลอง เขาวางแผนการแบ่งฝ่ายในการเริ่มต้นการทดลองทั้งหมดด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกันก็ได้พบพันธมิตรชั่วคราวที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ผลการสะกดจิตของ 503 ที่ใช้กับผู้ทดลองคนอื่นๆ มีผลเพียงสั้นๆ และไม่เสถียร ซึ่ง 503 ก็ยังไม่รู้ว่า 5-1 และ 502 ใช้ประโยชน์จากจุดนี้เพื่อปิดบัง 503 การเสียสละที่ไม่คาดคิดของ 5-4 ทำให้เกิดรอยร้าวขึ้นในมุมมองความดีและความชั่วของ 503 จน 5-1 และ 502 ได้ใช้โอกาสนี้กล่าวหา 503 เป็นตัวการของทุกสิ่งที่ทำให้ความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุดของ 503 หวนกลับมา และตกเข้าสู่การตัดสินตัวเองจนเกือบบดขยี้จิตวิญญาณของเขา ทำให้เขาออกจากเกมก่อนเวลาอันควร 3. การวิเคราะห์สรุป ในสถานะมรดกของผู้ตาย ฉันใส่ใจกับการใช้ 503 เป็นอย่างมาก ดังนั้นเมื่อเพชฌฆาตที่ควบคุมการตัดสินใจว่าวิญญาณของเขากำลังจะพังทลายลง ฉันได้วางแผนที่จะหยุดการทดลองกับเขาชั่วคราว แต่เห็นได้ชัดว่าบุคคลที่เคยสะกดจิตเขาอย่างลึกล้ำ ได้ฝังปมจิตแบบพิเศษไว้ให้เขา มันได้สนับสนุนการป้องกันทางจิตครั้งสุดท้ายในตอนที่เขาไม่สามารถเป็นภัยคุกคามต่อผู้ทดลองคนอื่นๆ และตกอยู่ท่ามกลางอันตรายได้ ทำให้สุดท้ายเขาก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการทดลองที่เตรียมไว้สำหรับเขาทั้งหมด และใช้พลังของ 503U ในการสะกดจิตตัวเองอีกครั้ง เพื่อให้หลุดจากการตัดสินใจของตัวเอง จากผลการทดลองในครั้งนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าการควบคุมจากยาหรือการควบคุมทางจิตใจอันไหนรุนแรงกว่ากัน บางทีฉันควรจะอดทนรอของขวัญจากเพื่อนที่ใจกว้างของฉันดีกว่า เป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ สำหรับตัวทดลองที่โผล่มาเพิ่มก็คือมีตัวทดลอง 5-1 แล้วก็ 5-4 ซึ่งขีดตรงเนี้ยเก่งก็ไม่รู้ว่ามันคือเลขอะไร แต่เก่งคิดว่าน่าจะเป็นเลข0เหมือนกับต้นเรือกับน้ำหอมนั่นแหละ เพราะว่าเป็นตัวทดลองกลุ่มเดียวกัน ซึ่งตัวทดลองกลุ่มเดียวกันอ่ะ ก็จะมีเลขนำหน้ากับเลขกลางเหมือนกัน แต่เลขต่อท้ายอ่ะจะเป็นของใครของมัน สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า แล้วก็ถ้าใครอยากรู้แบบเอกสารการทดลองของตัวละครแบบว่าเมนใครหรือว่าตัวไหนอ่ะ สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะ ถ้ามันมีจดหมายฉบับที่3 เก่งจะมารีบทำให้ทุกคนดูเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาดูนะ
できた。新幹線ごっこ。ちょっとことん、ちょっとことんとった。にゃんにゃんパス。やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶからぼうにすったこらさ。やぶれたらぶれたもてすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。